สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Daily Message นะคะ หรือว่าข้อความประจำวันนะคะ เอ่อ ข้อความที่จะเป็นไกด์ไลน์ให้กับชีวิตคุณในวันนั้นๆนะคะ แต่อย่าลืมว่าทุกสิ่งคือสิ่งที่คุณตัดสินใจนะคะ แล้วก็มันเปลี่ยนแปลงได้เสมอนั่นเองค่ะ ข้อความแบบนี้นะคะ เราแนะนำให้ฟังวันละเพียงแค่หนึ่งข้อความเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นจะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนได้ถ้ามันมีข้อความหลายๆข้อความเข้ามานะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่รู้สึกสะดุดตากับคลิปคลิปนี้นะคะ แล้วก็เข้ามาฟัง แสดงว่าคลิปนี้นี่อาจจะมีอะไรนะคะ หรือสารอะไรที่ต้องการจะสื่อถึงคุณนั่นเองค่ะ วันนี้ไพ่ทาโร่ที่เราเลือกขึ้นมาอ่านนะคะ มาเป็นสำรับคาวาอี้ซังนะคะ สำหรับนี่นะคะ โอเค เราเลือกไพ่ทาโร่ขึ้นมาสามใบนะคะ ซึ่งให้ความหมายค่อนข้างจะ ไปในทางเดียวกันหมดเลยนะคะ การเลือกของเราหมายถึงการสุ่มนะคะ ก็คือเราสับไพ่แล้วก็สุ่มขึ้นมานะคะ เราไม่ได้เลือกตามหน้าไพ่หรืออะไรทั้งนั้นนะคะ ใบแรกที่เราได้นะคะคือ Nine of Cup นะคะ ปกติ Nine of Cup เนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของความมั่งมีสีสุขอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า สิ่งที่เรารู้สึกกับไพ่ใบนี้เรากลับมองว่ามันเป็นการกลับไปหาบ้านนะคะ บ้านในที่นี้นี่อาจจะเป็นบ้านจริงๆก็ได้นะคะ ช่วงนี้คุณอาจวันนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้กลับบ้าน บางคนอาจจะพักอยู่คอนโดหรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ได้กลับบ้านหรือสุดสัปดาห์นี้อ่ะคุณอาจจะคิดถึงบ้านกลับบ้านนะคะ ในอีกทางหนึ่งอาจจะเป็นคำแนะนำก็ได้ค่ะ ว่าถ้าคุณรู้สึกสับสนวุ่นวายหรืออะไรในช่วงนี้เนี่ย เหมือนไพ่จะแนะนำว่ากลับมาอยู่กับบ้านค่ะ อาจจะกลับบ้านอยู่กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับญาติปู่ย่าตายายแล้ว มันจะเหมือนเป็นการปรับพลังงานค่ะ มันก็เหมือนกับว่า บ้านคือสิ่งที่ ไม่ได้อยู่ในที่ทำงาน <laughs> หรือว่าถ้าใครมีบ้านอยู่ในที่ทำงานนี้เราก็ไม่อาจทราบได้นะคะ แต่เหมือนกับว่า คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เหมือนจะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ก็คือว่าเป็นการปรับพลังงานค่ะ จากพลังงานในที่ทำงานบางทีคุณ คุณ control ไม่ได้ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเอิ่มมีเรื่องที่ให้ต้องวิตกกังวลนะคะ บางทีมันสะสมค่ะ มันเป็นความเครียดที่เราสะสมโดยไม่รู้ตัวนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนจะบอกว่าให้คุณลองกลับบ้านดูนะคะ แล้วก็ reset พลังงานใหม่ การกลับบ้านทำให้เราไม่คิดถึงเรื่องที่มันผ่านมาทั้งสัปดาห์นะคะ หรือว่าผ่าน อะไรมาต่างๆนะคะ มันเป็นการที่เรากลับไป อยู่กับสิ่งเดิมๆ สิ่งที่เราโตขึ้นมา แล้วก็ เอ่อ มันเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งเนาะ บ้านอะไรแบบนี้นะคะ เรา เรารู้สึกถึงข้อความแบบนั้นนะคะ หรือบ้านในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงบ้านจริงๆก็ได้นะคะ แต่อาจจะหมายถึง ตัวตนความเป็นตัวตนของคุณนะคะ บ้านก็คือตัวของตัวเองนะคะ บางทีสังคมปัจจุบันมันหล่อหลอมให้เราต้องเปลี่ยน เป็นอะไรหลายๆอย่างนะคะ บางคนอยู่กับเพื่อนเป็นอย่างหนึ่งนะคะ อยู่กับที่ทำงานเป็นอย่างหนึ่ง อยู่กับครอบครัวเป็นอย่างหนึ่ง อยู่กับตัวเองเพียงคนเดียวก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับไพ่ใบนี้จะบอกว่า บางทีอาจจะต้องถึงเวลาที่จะต้องให้คนอื่นได้รับรู้ความเป็นตัวของตัวเองนะคะ ความที่เอ่อแท้จริงแล้วคุณเป็นยังไง บางคนเป็น introvert แต่ว่าอยู่ต่อหน้าคนอื่นบางทีต้องทำงาน งานอาจจะไม่ใช่งานที่เป็น introvert มากนักนะคะ งานอาจจะแบบต้องทำงานพบปะสังคมอะไรอย่างนี้เยอะๆนะคะ มันทำให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองหรือสวมหน้ากากหรือสวมหมวกนะคะ อะไรใหม่ๆที่มันไม่เหมือนกับความเป็นตัวคุณนะคะ มันไพ่ใบนี้บอกว่าถ้ารู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าอะไรแบบนั้นอาจจะต้อง เอ่อให้คนอื่นเห็นความเป็นตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ ให้เขาได้ยอมรับในแง่มุมนี้ของคุณนะคะ แล้วก็อาจจะถึงเวลาถึงโอกาสแล้วที่คุณจะสามารถเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของคุณออกมาก็ได้นะคะ ในตอนนี้นะคะ เรื่องนี้ก็สามารถปรับใช้ได้กับหลายๆอย่างนะคะ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องงานอย่างเดียวนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็หมายถึงในแง่นั้นได้เหมือนกันนะคะ เอ่อ ไพ่บอกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรไปมากกว่านี้นะคะ หรือว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงมากๆการปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นบางทีมันทำให้คุณอึดอัดนะคะ เหมือนไพ่วันนี้บอกว่าให้คุณกลับมานะคะ แสดงความเป็นตัวของตัวเองกลับมากลับมา เอ่อ อยู่กับสิ่งที่มันคือตัวคุณจริงๆ แล้วก็คือบ้านของคุณจริงๆนั่นเองนะคะ โอเค ส่วนใบที่สองนะคะ เราได้ The Hermit ใบนี้น่ารักมากนะคะ เรารู้สึกได้ถึงพลังงานของความอบอุ่น <laughs> The Hermit เนี่ย ปกติก็จะหมายถึงไพ่ที่พูดถึงการเป็น introvert ได้เลยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน มันก็ค่อนข้างจะไปในทางเดียวกันนะคะ ก็คือ เอ่อ การ การอยู่คนเดียว การทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะคะ บางที บางครั้งเราอยู่ในที่ที่มันทำให้เราคิดอะไรไม่ออก การกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ การกลับมาอยู่เงียบๆ มันทำให้เกิดความคิดนะคะ สติปัญญาปัญญาญาณนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อะไรที่คิดไม่ออกบางทีการที่ได้หาที่เงียบๆอยู่กับตัวเองนะคะ ก็จะทำให้มีความคิดดีๆ มีไอเดียดีๆเกิดขึ้นนะคะ รวมทั้งมันถ้ามันไปผนวกกับใบแรกเนี่ยมันก็ยิ่งเสริมการให้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ กับการที่ เอ่อ ให้ให้ให้กลับมาอยู่กับตัวเองอาจจะต้องตัดสังคมหรือว่าตัดคนรอบข้างหรือว่าตัดในที่นี้อาจจะไม่ได้หมายถึงตัด ในชีวิตจริงก็ได้อาจจะหมายถึงตัดจากความคิดบางทีบางคนเก็บอะไรกลับไปคิดที่บ้านด้วยกับสิ่งที่เจอมาทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าไพ่บอกว่าให้อยู่กับตัวเองมากๆมากขึ้นนั่นเองนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าออกมาเป็นสี่เหรียญ สี่เหรียญมักจะมักมักจะหมายถึงนะคะ อะไรที่มันเกี่ยวกับการ กักเก็บกักไว้นะคะ ไม่ให้ออกไปไหนนะคะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามันมันไปเป็นไปในทางเดียวกันหมดเลยทั้งสามใบนะคะ คือช่วงนี้อาจจะหมายถึงนะคะ การให้อยู่กับตัวเองนะคะ การ เอ่ออย่าพึ่งอย่าพึ่งทำอะไรผลีผลามมากเกินไปก็ได้สี่เหรียญอาจจะหมายถึงว่า ถ้าพูดถึงเรื่องการเงินก็เป็นเวลาที่ยังไม่ควรใช้เงินออกไปนะคะ เป็นเวลาที่ยังไม่ควรจะลงทุนหรือว่าทำอะไรที่มัน ที่มันจะต้องใช้เงินออกไปตอนนี้อยากให้เก็บไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าสถานการณ์มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ รวมถึงการ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นการ ยังไม่เอาตัวเองออกไปเผชิญกับอะไรใหม่ๆนะคะ อะไรเดิมๆตอนนี้นี่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วนะคะ หรือว่าบางทีมันอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาหรือว่าการศึกษาอะไรมากกว่านี้นะคะ เหมือนไพ่ใบนี้ออกมาเตือนเล็กๆว่า ว่าถ้าคุณมีอะไรที่จะต้อง เหมือนเป็นสิ่งใหม่ๆที่อาจจะต้อง ไปลองหรือว่าอะไรที่มันยังคิดไม่รอบคอบดีเท่าไหร่เนี่ยไพ่ก็ยังไม่สนับสนุนนะคะ แต่ว่าอย่างว่านี่มันเป็นแค่คำแนะนำประจำวันนะคะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ทุกวันก็ได้ แต่ว่าวันนี้หรืออาจจะเป็นช่วงนี้นี่อาจจะยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็เปิดไพ่นะคะ Oracle ขึ้นมาอีกหนึ่งใบนะคะ วันนี้เราได้เป็นน้อง Hedgehog นะคะ Embrace who you are นะคะเอ่อคล้ายๆกับพลังงานของไพ่ทาโร่เลยนะคะ คือเหมือนกับไพ่บอกว่าให้คุณยอมรับนะคะ แล้วก็รู้สึกชื่นชมยินดีกับความเป็นตัวของตัวเองนะคะ มันอาจจะหมายถึงที่เราพูดไปเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นเรื่องของว่าบางทีในชีวิตเราปรับเปลี่ยนอะไรมากเกินไปเพื่อให้คนอื่นพอใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าไพ่บอกว่าจงภูมิใจในความเป็นตัวของคุณค่ะ แล้วก็ จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นนะคะ รับรู้ถึงตัวตนของคุณว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบนี้นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะปรุงแต่งตัวเองขึ้นมามากเกินไปอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็คนที่ไม่ชอบเราไม่ว่าจะเหตุผลอะไรใดๆก็แล้วแต่ไพ่ใบนี้แนะนำว่า อย่าไปเกลียดเขานะคะ จงมอบความรักให้เขาค่ะ แล้วเขาจะสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเรานะคะ แล้วเขาก็ จะได้มองเราในตัวตน ในแง่มุมที่เราเป็นจริงๆนะคะ บางทีบางคนการใช้อารมณ์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้มันทำให้เอ่อเหมือนคนที่เข้ามาดูวันนี้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นคนที่ อารมณ์ร้อนหรืออะไรขนาดนั้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณใช้อารมณ์แสดงตัวตนที่มันอาจจะไม่ใช่คุณออกไปนี่มันอาจจะให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วก็ทำให้เรื่องราวมันลุกลามใหญ่โตได้นั่นเองค่ะ โอเค เราคิดว่าเราไม่มีอะไร เพิ่มเติมแล้วสำหรับการเปิดไพ่ในวันนี้นะคะ หวังว่านะคะไพ่จะเป็นไกด์ไลน์อะไรในชีวิตคุณได้นั่นเองนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย